วันนี้เสนอตอน
tatsumaki jigoku。
บ่อนรกน้ำพุร้อน บ่อนี้นะคะมีความร้อนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส และความสูงของน้ำที่พุ่งขึ้นไปเนี่ย ความแรงน้ำเนี่ยสามารถพุ่งได้ถึง ห้าสิบ เมตรเลยนะคะ ถ้าไม่ติดหลังคา นอกเหนือจากนี้นะคะ เวลาที่เขาพุ่งขึ้นมาเนี่ย เขาก็พุ่งได้แค่ สอง นาที หลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆดับลงนะคะ แล้วก็ต้องรอถึง สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเลย กว่าเขาจะพุ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของที่นี่นะคะ ว่าถ้ามาทันก็คือทันเก็บภาพ ถ้ามาไม่ทันก็ต้องรอถึง สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีนะคะ เขาถึงจะพุ่งขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีไอน้ำพุ่งขึ้นตลอดแบบนี้ คนญี่ปุ่นเขาบอกว่ามันมีลักษณะที่เหมือนกับมังกรนะคะ กำลังพุ่งทะยานลงสู่นรกค่ะทุกคน และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะ หลังจากที่น้ำพุร้อนเมื่อครู่นี้ดับลงนะคะ
間欠泉と申しますのは、時間を置いて吹き上げる地獄のことでございます。世界で有名なアメリカのイエローストーンやアイスランドの間欠泉と比べましても。
และนี่ก็จบแล้วนะคะกับทัตสึมากิในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ